ก็ขอสวัสดีนะครับ อยู่กับผมaKizt Channal นะครับ วันนี้ผมก็มีผ่านด่าน 29-1 นะครับ โดยใช้เซมิล่า ลูเซียส โรแวน ทาริน และก็ Rosaline นะครับ โอเค งั้นเราเข้าไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับอันนี้นะครับจะเป็นคลิปแบบความเร็วคูณ 4 นะ ที่ผมบันทึกเอาไว้นะครับ โอเค ก็ผ่านได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรารอดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมทำเป็นคลิปความเร็วคูณ 2 ไว้ให้นะครับ นี่คือการตั้งตัวละครก็ประมาณนี้เลยครับเอายังไงก็ได้ให้โรซาลินกับเซมิล่าของเรารอดได้ก็โอเคแล้วแหละ เพราะมันเป็น damage หลักและตัว combo เนาะ มันก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะ โอเค งั้นก็จบผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์และกดติดตามช่องaKizt Channal ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปผ่านด่านดีๆ เอามาแนะนำอีกนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ